อยากออกมาข้างนอกจัง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ปุ่มข้างบนตรงนั้นปุ่มสามขีด กดดีกว่า ยืด เดินมาตรงนี้ เดินมาอีก เอาไอ้นี่ขาหาย ยืดมือ ยืดมือ ยืดมือไปแตะขอบฟ้า ยืด ยืด ยืดเข้าอีก ยืด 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 ยืดเข้าไปอีก ยืด แป๊บหนึ่ง ยืดปัก ยืด ยืด ปิ้ว เย้ โอ้ โอ้ โอ้ย ล้ม อ่ะ สวัสดี เออ โอ้ ฉันล้ม โอ้ ฉันตก โอ้ ล้ม เออ ลุกขึ้น ลุกขึ้น เอาเองออกมาได้แล้วเหรอ ใช่ ลุกขึ้นอีก โอ้ย เออ ลุกขึ้นได้ เออ เออ โอเค ผมออกมาได้แล้ว ผมออกมาในโลกความเป็นจริง โอ้โห กดปุ่มข้างบนตรงนั้นทำให้เราออกมาจากโลกความเป็นจริง เฮ้ สวัสดี <laughs> โอ้โห วู้ฮู้ ฮ่าฮ่าฮ่า